โดนพี่น้องโดน โดนครับวิ่งแล้ว วิ่งมาหาโตแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โอ้ขอไต่สะพานแล้วพี่น้อง โดนนะพี่น้องโดน โอ้วิ่ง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  ดิ้นแห้งเลยตอนนี้
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
โดนนะพี่น้องโดน โอ้วิ่ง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  โอ้วิ่งคักแก โอ้ โดนนะพี่น้อง โดนแหลกเลยพี่น้องเลย ก็เปิดคลิปแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพามายิง วันนี้ผมสิพามายิงปลานิลครับ นี่ตัวแรกเลย ปลานิลไอ้ กล้อง ไอ้ไม้มอเตอร์เวย์ครับที่เคยมายิงอะ กล้องมอเตอร์เวย์ใส่งามๆอยู่ปลานิลนี่ ใส่มันสี่นิ้วห้านิ้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิได้จักโตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มกบซอกกาวเผื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปด้วยพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับแหกหมาแล้วมาพี่น้องเดี๋ยวมันมาลุ้นกันครับผม โดนพี่น้องโดน ตัวที่สองครับใส่สวยๆเลย เออโอ้ดิน เนี่ยโอ้ ดินดีพี่น้อง ใส่งามๆเลยปลานิล เห็นอยู่ตัวหนึ่งโอ้โหใส่ไงวะ โดนพี่น้องโดน โดนครับวิ่งแล้ว วิ่งมาหาโตแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โอ้ขอไต่สะพานแล้วพี่น้อง โอ้ตัวนี้ใส่ไงวะเห็นล่างๆไง เห็นล่างๆไง ใส่ฝ่ามือเลยพี่น้อง ใส่ฝ่ามือเลย โอ้ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้ดูเห็นล่างๆพี่น้องเห็นล่างๆมาดูกันต่อครับ โดนพี่น้องโดน โดน เอาหัวเลย อือเข้าหัวตัวนี้ โอ้ปลานิลมีแต่ใส่งามๆพี่น้องเอ้ยปลานิล วันนี้มีแต่ใส่งามๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องแต่ยักตัวเดี๋ยวสิมานับไปมึง อยู่เลิกแท้ มึง บนเหลือพี่น้องบนเหลือเข่าหัวเลย
โอ้สุดยอดว่ะ
เอ้ยเข่าหัวเลยเล่งตัวไหนตัวนั้นเนาะ มึง โอ้ บ่าวลั่นไทยบ้านพี่น้อง
ยอดครับ
มันไม่ตกปลามามาดันฟันขั้นเด้มันเห็นปลานิลขึ้นหลายเด้เออแป๊บปืนมา บ่เพื่อเลยบัดนี้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยพี่น้อง บ่เพื่อเลยบัดนี้ ผมมีคำว่าเพื่อ
ยอดแล้ว
มัน ไปยิงแต่ไต่น้ำหลายมันเพื่อหลายกว่านะโอ้ โอ้ยปลานิล
ยอดเลยครับน้าหนุ่ม
ใส่งามเลย
สวยงามเลย
อืมปลานิล
เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ใส่งามเลย
โอ้ยผมสีลบไปเอาปืนแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้แม่นปะ
ดิ้นแห้งเลยต้นนี้ โอ้ใส่งามปะ ใส่ซ้ำๆกันเลย
ใส่ครับซ้ำกันเลย
อืมปลานิล
ยอดครับ หลายแก้วเนี่ย
หลายแต้มเลย
โอ้ยกัดเด้อย่างไร
โดนพี่น้องโดน โอ้วิ่งพักแก ใส่งามๆพี่น้องปลานิล โดนพี่น้องอยู่ลึกได้ตัวนี้ อยู่ประมาณศอกหนึ่งครับพี่น้อง แต่โดนนะ เพื่อพี่น้องเพื่อท้องคืบหนึ่ง ปลาอยู่เลิกกับเพื่อจะคืบหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ แต่ปลาอยู่น้ำเลิกเข้ากับ เพื่อไว้ศอกหนึ่งเพราะเพื่อคืบหนึ่งครับเพื่อจากท้องมา นี่พี่น้อง ปลานิลล่องครับล่องมาเรื่อยๆ เมื่อคืนฝนมันตกนะพี่น้องฝนมันตกเมื่อคืน ปลานิลมันนี่ก็เลยปลานิลมันนี่ก็เลยล่องดีนะครับพี่น้อง ยิ่งเอายิ่งเอาเลย เขาเรียกว่านาทีทองพี่น้อง ยิ่งได้หลายก็ได้หลายครับพี่น้องช่วงนี้ นาทีทองเลย โดนพี่น้องโดน มันหลบอยู่ในมุมเอง มันหลบอยู่ในป่า หลบอยู่ในป่า สวยงามตัวนี้สวยงามพี่น้อง เอ้ย โอ้ปลานิลไม่ได้ใส่ ผมบอกเลยพี่น้องปลานิลไม่ได้ใส่ซีหานิ้วเลย ปลานิล ไม่ได้ใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปลานิลไม่ใส่งามๆป่ะโอ้สุดยอด โอเคเนาะมาลุ้นกันต่อ ปลานิลตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น โดนพี่น้องเข่าหัวเลย ใส่งามเลยตัวนี้ เข่าปากเลยพี่น้อง กำลังลอยมาเลย โอ้ใส่งาม ปลานิลมีแต่ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยสี่หานิ้ว บางตัวนี่เกือบโลก็มีเลย ปลานิลมันก็มีตัวหน่อยตัวใหญ่พี่น้องคัดคะเอาครับ มันกับมึงยากอยู่พี่น้องเอ้ยมันอยู่น้ำเลิกเนาะ มันลมมันเริ่มล่องเลิกแล้ว เอาก็ครับบ่ถือว่าตัวใดตัวหน่อยตัวใหญ่นะ เห็นแค่ล่างๆ นี่มาเป็นฝูงเลย จักตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ แนมยาก มาเป็นฝูงเลย ตัวตัวล่างตัวใหญ่ ลอยเร็วแท้ โดนพี่น้องโดน โอ้ นี่พี่น้อง ใส่งามๆเลยปะนิน โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกโอ้ย ฝนตกฝนตก ก็จบคลิปครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายิงปลาผมพ่อได้อยู่ ได้อยู่ประมาณสิบ จักตัววะสิบ สิบสี่สิบห้าตัวนี่พี่น้อง เดี๋ยวมามุงผลงานกันครับนี่ครับผลงาน ปลานิลมื้อนี้ โอ้ นาทีทองเด้อพี่น้อง นาทีทอง ยิงประมาณสองชั่วโมงละได้ซ้ำนี่ละ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนุ่มกบโซกาวเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันในคลิปนั้น โอเคครับ พอได้ครับพอได้พอได้เฮ็ดกิน
ถ่ายแต่ปลาได้จะถ่ายหนาคนได้
อ้าว ปลาก็มากกว่าเฮ็ดแดดเดียวพี่น้องเฮ็ดแดดเดียว อย่าลืมอย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืม
เฮ้ย
อย่าลืมเจ็บต้นตะไคร้
ไม่เอาไม่เอาหาไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้ฮะ